สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายทิพย์คนงามคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้ยายทิพย์ได้ก้อยอีกแล้วค่ะก้อยเนื้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพร้อมคิ้วสวยเด้อจ้ะ <laughs> ข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวเฮาคือเก่า ผักก็มีกะหล่ำเนาะค่ะกับโหระพา มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเด้อค่ะพี่น้องขอให้ทุกคน เฮงๆปังๆรวยๆให้ดวงดีทุกคนเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เด้อ เป็นวันดีเด้อค่ะมื้อนี้ อืม พี่น้อง อืม อืมเนาะ อืม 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 อืมแซ่บพี่น้อง อืมพี่น้อง มันแซ่บๆเด้อ อืม อืมแซ่บพี่น้อง เผ็ด อืม แซ่บเนาะ เผ็ด โอ้ย ขี้มูกไหลเลย <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยไปต่อนอกคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ผักเบิด ก็ขอกราบลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง คันมักก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายทิพย์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ เด้อค่ะพี่น้อง ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายทิพย์ก็ขอตัวลาแค่ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ